สวัสดีครับ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง <coughs> ซื้อขายเหรียญ ชาแนล ช่องนี้ก็มีเหรียญแปลกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเช่นเคย ซึ่งเหรียญในคลิปวิดีโอนี้เป็นเหรียญที่เคยทำคลิปวิดีโอมาแล้ว ก็เคยไลฟ์สดมาแล้วนะครับ <coughs> คลิปวิดีโอนี้ก็นำมาให้ข้อมูลอีกรอบหนึ่ง ก็มาดูกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแบบไหนยังไง เป็นเหรียญชนิด 1 บาทนะครับ ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ เหรียญนี้ก็มีช่องรับซื้อด้วยนะครับ ผมก็เคยขาย สองแบบนี้ผมเคยขายแบบละ 10 เหรียญนะครับ ตอนนั้นนะครับ 2-3 ปีมาแล้วล่ะนะครับ ผมขายไปแล้ว ผมก็เริ่มเก็บใหม่ เริ่มหาใหม่ ก็ทั้งหมดก็เกือบ 30 เหรียญปัจจุบันนะครับ ก็มีทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับ 30 เหรียญประมาณนี้นะครับ ก็ส่งไปขาย ส่งไปประเมินราคานะครับ ช่องเดิมนั่นแหละ ช่องที่เคยขายไปนะครับ เขาก็ตอบกลับมาแล้ว เขาบอกว่าเขาจะถามลูกค้าเขาก่อน ลูกค้าที่ว่าเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ทราบด้วยว่าเป็นลูกค้าแบบประเภทออเดอร์ หรือว่าลูกค้าแบบซื้อขายกันในกลุ่มนะครับ ไม่เข้าใจ ก็เงียบหายไปทุกวันนี้เลยนะครับ ไม่ได้คำตอบอีกว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ในส่วนของผม ผมก็เข้าใจนะครับ เข้าใจเหรียญนี่ ถ้าไม่ใช่เหรียญที่มีความนิยมเป็นสากลนี่ ช่องใดช่องหนึ่งรับซื้อนี่นะครับ ผมเข้าใจว่า <coughs> เป็นเหรียญที่เขาชอบส่วนตัวเขา หรือว่าเขาเล่นกันในกลุ่มเขานะครับ ก็มีนักสะสมบางท่านเขาชอบเขาก็ให้ หาให้เขาประมาณนี้นะครับเขาหยุดซื้อเมื่อไหร่ นะครับ ช่องที่ประกาศรับซื้อไม่มีออเดอร์เมื่อไหร่ เขาจะไม่ซื้อเลย การที่ไม่ซื้อ เขาทำอย่างไรที่จะไม่ให้ FC เขา น้อยใจ นะครับเขาก็มีทางออกเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเหรียญสองเหรียญนี้ ผมก็จะมาแนะนำให้ FC ของผมเนี่ยเข้าใจนะครับ ก็จะให้ดูรุ่นเก่าก่อนนะครับรุ่นเก่า <coughs> นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ ตัวหนังสือแตกตัวเลขแตก นะครับคำว่า ประเทศไทย คำว่าประเทศไทยตัวหนังสือจะแตก คำว่าพศและตัวเลขพศ ตัวหนังสือจะแตก แล้วก็ หางสระอาจะมีเนื้อเกิน ก็มีช่องช่องหนึ่ง รับซื้อ แล้วผมก็เคยขายมาแล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นขาย10 เหรียญ แบบนี้นะครับ ตอนนั้นขายในราคาเหรียญละ12 บาท จำได้นะครับ ขายในราคา12 บาท เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ส่งไปประเมินราคานะครับ ก็เงียบหายไปเลยจนถึงทุกวัน นะครับ ผมก็ มาให้ข้อมูล FC ที่ติดตามรับชมช่อง ซื้อขายเหรียญ ชาแนล ได้รู้ข้อมูลข่าวสาร ส่วนผมก็จะเลิกเก็บ นะครับ ผมจะเลิกเก็บและผมก็ไม่ขอแนะนำให้ FC ของผมเก็บ เพราะว่าเก็บไปแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ช่องเขารับซื้อ ก็ไม่ชัดเจน นะครับไม่มีคำตอบ ก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ช่องเดียวกันเลยนะครับ ประกาศรับซื้อ และรับซื้อเหรียญนี้ก็เคยขาย10เหรียญเหมือนกัน เหรียญละ12บาทเหมือนกัน เหรียญรุ่นใหม่ รุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ เหรียญนี้ ช่องที่เขารับซื้อเขาเรียกว่าชายเสื้อแหว่ง นะครับชายเสื้อแหว่งนะครับก็จะตรงนี้ เนี่ยชายเสื้อแหว่งนะครับ เหรียญนี้ก็เคยขาย10เหรียญเหมือนกัน ก็ส่งไปประเมินราคาทั้งสองเหรียญทั้งสองแบบนี่แหละ นะครับ ก็ สรุปแล้วนะครับสองเหรียญ2ปีพศนี้ช่องที่เคยรับซื้อ เขาก็คงจะ ไม่รับซื้ออีกต่อไป หรืออย่างไร ทางช่องของเราก็ ไม่ได้ เข้าใจผิดอะไรนะครับ เนื่องจากว่า ช่องนี้เนื่องจากว่าเหรียญสองเหรียญนี้ ไม่ได้เป็นเหรียญที่ มีกระแสในวงการ ไม่ได้มีชื่อเสียงเป็นวงกว้าง เขารับซื้อก็ในส่วนของ ช่องของเขาช่องเดียวไม่มีช่องอื่นรับซื้อนะครับเหรียญสองเหรียญนี้ ดังนั้นเราก็ไม่แปลก เราไม่ได้ขายเราก็ไม่น้อยใจ นะครับ ก็คงรู้นะครับคงรู้ผมก็รู้ดีว่า เหตุผลที่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายกันนี่เพราะอะไร นะครับ ดังนั้น ก็ขอบอกให้ FC ได้เข้าใจว่า ถ้า FC ได้ติดตามช่องที่เขารับซื้อเหรียญแบบนี้ นะครับ ยังไม่มีข้อมูลหรือว่า ส่งไปประเมินราคาก็ได้รับคำตอบแบบผมนี่ก็ เหมือนกันนะครับอันเดียวกัน ก็อยากให้ข้อมูลเพิ่มเติม ในส่วนของท่านผู้ชม นะครับผมก็จะเลิกเก็บ นะครับ เหรียญแบบนี้ผมก็จะเลิกเก็บ ไม่แน่นะครับ เหรียญอื่นๆ ช่องนี้ประกาศรับซื้อนี่ ก็อาจจะไม่เก็บเหมือนกัน ต่อไป นะครับ ก็อาจจะไม่ติดตามช่องนี้เลย ก็เป็นไปได้เพราะว่าผม เป็นคนที่ หารายได้เสริม จากเหรียญ ที่มีกระแสเกี่ยวกับราคาการซื้อขายที่มีกระแสเกี่ยวกับความนิยม เป็นเหรียญผลิตน้อยเป็นเหรียญแปลกอะไรต่างๆที่ขายได้นะครับ ผมก็เป็นคนที่หา นะครับหาแล้วไม่ได้ขายนี่มันก็ ไม่ถูกต้อง นะครับ ก็ไม่ได้ส่งไปขายสุ่มสี่สุ่มห้าก็เป็น FC แต่ละช่องพอสมควร ดังนั้นก็ขอ ให้ข้อมูลท่านผู้ชมในคลิปวิดีโอนี้ นะครับแต่ไม่ได้ชวนให้ท่านเชื่อนะครับ ท่านก็อาจจะโชคดีกว่าผมก็ได้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ